Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid and
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดเปิดสนามครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านบอร์นมัธแล้วครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับเคยเจอกัน ห้า หนครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ทั้งหมดเลยครับไม่แพ้กับบอร์นมัธเลยโดยนัดล่าสุดที่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกไปเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
He's already broken the record for oldest goal scorer in the German top flight. That's hugely impressive. Just watch out for him in terms of his movement.
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทาง
Gets into that half space and he loves to occupy that zone
ด้าน เจ้าบ้านลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
to, to play from there. And uh, he could well be
โกนาเต้
a standout star.
เล่นมาที่วูจิฟันได
Thinking the same, he will be a central feature, no doubt.
ฝั่งประตูกลาง กักโป ให้มาฟอเรียนเวียดโยกเข้าในแล้ว <laughs> เจอช่องแล้วซัดตรงนี้ติดทางด้านฮิว อีวาเดอร์สัน เล่นมาที่บรุกไหลออกซ้ายมา
Tavernier.
ทาเวเนีย
Brooks.
บรุก ฝากมาที่ไคเวิร์ดยกเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านวูจิฟาได
That's been levered clear.
กาเฟนแบก กาเฟนแบก
Tavernier battles to win it back.
โดนแย่งจากเท้าไปแล้วครับ บรูก โยกเข้าในมา
Proving impossible to wrestle off the ball.
บรูกไม่ผ่านและกาเฟนแบก โมซาร่าแท็กต่อมาให้ฮูโกอิกิติเกอิกิติเก <laughs> จะเปิดให้กักโปตรงนี้ช้าไปแล้วครับ
Start again.
เปโตวิก
That's a foul. Free kick's been given.
สุดท้ายโซบอสไลน์ก็ไปทำฟาวล์ นัดล่าสุดนี่ลิเวอร์พูลครับเพิ่งพ่ายการดวลจุดโทษให้กับคริสตัลพาเลซมาสามประตูต่อสองครับ ทำให้พลาดการคว้าถ้วยการกุศลอย่างคอมมูนิตี้คอมมูนิตี้ชิลไปครองแหละครับ ไพเวิร์ดฝากข้างหน้ามาอีวานเดลสันแตะออกซ้ายมามิลอสเคอร์เกสดักได้ วิจิฟันได้ ฝากมากาเฟนแบก ย้อนกลับมาตั้งที่โกนาเต้ครับ
Konate. Fair to say, I think a cautious start from both teams.
โซบอสไล ฝันไดยก ขึ้นหน้ามา
Gakpo dishes to get on the end of it.
กักโปไม่ถึงมิดอสเคอร์เกส
Oh, it's a searing run.
เคอร์เกสโยกเข้าในมาตรงนี้ย้อนคืนกลับมาโซบอสไล
He is a man on a mission. Szoboszlai. Good challenge. He just stood firm.
โดน อีวานเนซันแย่งไปจากเท้าเลยครับโดมินิกโซบอสไล บอลสวนของบอลมัด อดัม
Dashing forward at pace.
อดัมยกขึ้น
Tries to dink it in.
หน้ามาโกนาเต้ดักเอาไว้ได้ครับ
Konate is well there, alert.
ย้อนคืนกลับมา ไอซอนเบเกอร์ บอมยาวขึ้นหน้ามาเลยครับฟิมปง
Simple.
ฟิมปงยกเข้าในมา
Hoists it forward.
ไม่ถึงกุ ดิกักโป
No, that is pretty much the end of that. Now it's Kluivert.
ไคเวิร์ด
Get the better of his opposite number.
<laughs> แล้วติดทางด้านไลท์กับเฟนแบก ยังได้ที่อดัม
Really are pushing their fullbacks forward now.
ไคเวิร์ด ฝากมา อีวานเนลสัน
Able to move on. Well, it's a case of
เล่นมาแล้วซัดตรงนี้ติดฉลับมา
engaging the opponents higher up the pitch to take the sting out of opposition attacks.
เข้ามือริซอนเบเกอร์ ครับ
It's effectively a wide press.
ฟิมปงวางยาวมา ต
And that has been cleared.
รง นี้โดนดักได้อดัม
Not going to make any further progress there.
ไหลออกซ้าย มาทวีเนีย แล้วบอลหลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล โมซาร่า ผ่ากระชากครับโมซาร่าตรงนี้สุดท้ายแล้วดีดเข้าในมาฟอร์เดนเวียตเวียตหักหักแล้วซัดตรงนี้ติดทางด้านอดัมครับ โอ้โหจะยิงเองนะทางด้านฟอร์เดนเวียตครับ ฤดูกาลนี้แอดมินมองว่า ลิเวอร์พูลควรเริ่มหาตัวตายตัวแทนโมซาร่าแล้วครับเห็นจากเกมเมื่อคืนนี้แล้วครับ ฟอร์ม drop ลงไปเยอะครับทางด้านโมเมดซาร่าครับ
Played it short.
ฟิมปง ยกเข้าในมากักโป
Aimed in towards the centre.
แล้วเวอร์จิฟันไดครับ
That's just very well played.
บอลมันไป ล่วงใส่เท้าเลยไม่ ได้จบตรงนี้
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
เพโตวิกบอมยาวมา อย่างได้ที่โกดาเต้ ฝากมาที่ไรอันกาเฟนแบก
Gravenberch.
ฟิมปง
Up towards the front line.
ยกมาข้างหน้าไม่ถึงอีกิติเก้ครับ
Senesi can get it clear. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Truffert. Just brushed off the ball there.
แล้วกาเฟนแบก โดนตัดได้ครับตรงนี้
Gravenberch sees a free kick for that.
ไคเวิร์ดบอมยาวเข้าในมา
No messing around, just bludgeoned away.
โกดี้กัป โปเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน ฮิวฝากมาตรงกลาง
Semenyo.
เซเมนโยเลนมาที่อีวานเนลสันโอ้โหโดนโซบอสไลดักได้แล้วกักโปจะสวนแล้วครับโกดี้กักโป
Here's Evanilson.
ไหลออกซ้ายมามิรัสเคอร์เกส เคอร์เกส ขาจะไปเองครับวนเข้าในมา
Gakpo.
กักโปโอ้โหโดนอดัมดักตรงนี้แล้ว
Now the counter.
เซเมนโย
Gets the better of his man.
เซเมนโยฝากมาอดัม
Adams in with the challenge.
แล้วแทงมาโอโกอีกิติเก้ครับอีกิติเก้หลุดแล้วดีดออกขวามาโมซาร่าหลุดแล้วโยกเข้าในปั่นเลยตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์กับลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับต้องชมมูโกอีกิติเก้ด้วยครับที่
Found his man.
แอสซิสต์ลูกนี้อย่างสวยครับ นับหนึ่งแล้วครับลิเวอร์พูล
Incisive, deadly, all done in a matter of seconds. Talking about being hit on the break, the ball was in their
นี่ครับแทงหลุดมาของอีกิติเก้ครับแล้วดีดไซก้อยมาโมซาร่าแตะแล้วปั่นเลยครับ คู่จังหวะไซก้อยของอีกิติเก้ครับเหลือร้ายครับ ส่งให้ซาร่าได้ยิงแบบนิ่มๆแบบนี้นะครับ ลิเวอร์พูลนับหนึ่งแล้วครับ
The Reds take the lead, one nil. Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again. Never the one to let you down in these situations.
ไครเวิร์ดแทงออกขวามา อาราโค จูเลียนอาราโคตรงนี้หนีสวัสไลได้ เซเมนโย แล้วอาราโคบอลยังไม่ออก
There are a few waiting for him.
สุดท้ายเคอร์เกตไป ทำฟาวล์ผู้ตัดสิน
He's going to be pulled back for that one.
ให้ฟาวล์ครับเล่นเร็วมาแล้วไคเวิร์ด
Out to the right.
เซเมนโย โยกเข้าในมา เซเมนโยฝากมาตรงกลางอดัม
And here's Evanilson.
ไหลต่อมาอีวานเนลสันซัดตรงนี้คู่ถากเสาไปนิดเดียวครับ
Oh, nearly.
เกือบโดนครับลิเวอร์พูล
Nearly is nothing.
นี่ครับบอลของเซเมนโยฝากมาตรงกลางแล้วจ่ายยัดมาเลยครับแต่งหนีโกนาเต้แล้วซัดตรงนี้บอลถากเสาไปนิดเดียว ขายเวิร์ดหยอดมาโกดี้กักโปยัง
Attempts a clearance.
มงเคลียร์ออกมาได้ โอโกอีติเก้
Defending, albeit from an unexpected source.
อีกิติเก
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
้ ขาลุยมาเองครับตรงนี้โอ้ โหแล้วไม่มีใครเหมือนกันต้อง ย้อนกลับมาตั้งที่ฟิมปง
I, I think, you know, any good team really, the striker should be the first line.
ยก ให้โกดี้กักโป กักโปพักพักแล้วซัดเลยตรงนี้โอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ อุบลจะมามาดื้อๆเลยครับโกดี้กักโปครับ ก่อนหน้านี้โดนแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนักเลยครับในนัด ชิงคอมมูนิตี้คอมมูนิตี้ชิลครับ
Finish, the
อูนัดนี้เปิดสนามยิงได้แล้วครับโกดี้กักโปครับ
Really showed good strength there. Held his man off, didn't let himself get Breathe and get his effort away. Maintain control.
นี่ครับอีกิติเก้ฝากมาแล้วฟิมโปงหยอดขึ้นหน้าเลยครับตรงนี้อย่างแม่นเลยครับแล้วพักบอลลงซัดตามน้ำไม่พลาดเลยครับ สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลแซงห่างก่อนหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ
Liverpool. The whistle for half time.
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ เป็น
Just didn't let the half-time whistle to be blown.
ลิเวอร์พูลครับขึ้นนำ
Convincing and controlled.
บอร์นมัธไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
The action is back underway.
ลิเวอร์พูลครับ ชุดสีแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายแหละครับ
Hill tries to switch the play.
ทัฟเฟิร์ดครับ
Loses his balance and loses the ball.
ตรงนี้ไม่ ผ่าแรกครับเฟนแบก กาเฟนแบกพาลุยขึ้นมาโมซาร่า
Out Gravenberch,
เชื่อมมากาเฟนแบก
and here's Mohamed
โมเมดซาร่า ให้มาอีกิติเก้พักพักแล้วซัดตรงนี้โอ้โหอย่างคมเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับฮูโกอีกิติเก้ครับซัดประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้แล้วครับ โอ้โหนี่นะครับ ขอเสียงแฟนๆหน่อยครับโอ้โห นับหนึ่งแล้วครับ
Looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning
บอลไหล มาของ โมซาร่าครับแตะให้แล้วซัดตรงนี้อย่างคมเลยครับ อีก หนึ่งมุมครับโมซาร่าถวายผ่านมารอบนี้แอสซิสต์ให้แล้วอีกีติเก้จับหนึ่งจังหวะซัดเลยครับ โอ้ยิงประตูต่อเนื่องครับสองนัดสองประตูแล้วครับ
Three without reply. This is becoming a stroll. Senesi. Hill.
นัดนี้นี่ถ้าลิเวอร์พูลชนะนี่ก็จะ
Adams.
ครองจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ พยายามทำประตูได้เสียให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะ
Hill goes looking.
ขึ้นเป็นจ่าฝูงยาวๆครับ
Szoboszlai.
กาเฟนแบก ไหลออกขวามาฟิมปง
Frimpong. Looking to hit the front line.
ฟิมปงยกมาที่อีกิติเก้ตรง
Senesi positions himself well and cuts it out.
นี้ มาเข้าทางอดัม เซเนซี
Over to the other flank.
่ บอมเปลี่ยนแกนมา ราโค มี เซเมนโยวิ่งทำทางตรงนี้เวอร์จิลฟันไดก็
Right through the middle.
ดักอ่านไว้แล้ว
Well read, he sorted that out.
ครับ
Defenders on the Back foot.
อีเก้ลงมาเชื่อมกลางสนามสุดท้ายเสียบอล หิวไหลออกซ้ายมาเซเนซี่
It's exactly the start to this second half they would have hoped for.
ทัฟเฟิร์ด
They can build on that morale boost and confidence and
ออกมา ที่ทวิเนียไหลออกมาทาง ด้านกลับซ้ายครับทัฟเฟิร์ด
finish the contest by really taking the game to the opposition.
แล้ว <laughs> ฟิมปงไปสกัดมาตรงนี้ไม่ฟาวด้วย แล้วโยกเข้าในมา
Gravenberch.
สวัสดิ์
Someone looks like he's in need of protection here. Well, he'll be seen as the number one enemy because of his creative ability.
กักโป ให้มาตรงนี้ไม่ ถึงซาร่าครับ
Tavernier. Brooks.
เซเนซี่ ไหลออกทางด้านกลับซ้ายมา
Brooks.
อดัม
Adams.
อดัมต้องย้อนกลับมาที่เปโตวิก ฟอเรียนเวียตเล่นมาที่โมซาร่าย้อนคืนกลับมาที่กักโป กักโปลงซัดไกลตรงนี้ก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตูอย่างเปโตวิกครับ
I think a little eagerness just got the better of him.
แฟนลิเวอร์พูล
He may have been thinking about that
ครับฝากกดไลค์รัวๆให้ด้วยครับกดติดตามเข้ามาครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับรบกวนด้วยครับ ช่วย
And he has been fouled there.
สนับสนุนช่องเล็กๆของเราครับฝากกดไลค์ให้ด้วยครับ เราโคโดนโซบอรายดักมาตรงนี้แล้วจะสวน
Forward it goes.
<laughs> ลึกมาถึงอดัม
Hill.
เราโค ไม่ผ่านโดมินิกโซบอสได้ กุดิกักโป
Real chance to break.
เล่นมาฟอเรียนเวียแทงมาอีกิติเก้พักพักแล้วหมดตัวโอ้โหประตูที่สองยังไม่มาครับ
Keeper's got his work done.
โอ้เกือบไปครับทาง ด้านบอลมัดครับ
Liverpool just celebrate the reminder of how good they can be on the break.
นี่ครับรอบนี้เป็นโค ดี้กักโปครับฝากมาให้ฟอเรียนเวียตไหลตามน้ำเลยครับแล้วอีกิติเก้แต่งหาเหลี่ยมยิงจนเจอครับ
Their method is clear.
โอ้เนี่ยครับจังหวะเล่นฟอเรียนเวียตครับออกบอลง่ายๆครับแล้วเพื่อนเล่นได้เปรียบครับ
Some activity down on the touchline.
เห็นตั้งแต่ในเกมคอมมูนิตี้ คอมมูนิตี้ชิลแล้วครับ สวัสดิ์ยอดมา ไม่ถึงโมซาร่า
Araujo.
เราโค เล่นมาเซเมนโย <laughs> ไปปล่อยบอลไหลตรงนี้ไม่ผ่านโซบอได้
Can break here.
กักโปฝากมาโมซาร่าแต่งเข้าในแล้วซัดเลย <laughs> โอ้โหบอล รักไม่ดีครับเลย ไม่ตรงกรอบเท่าไหร่ครับทางด้านโมซาร่า
Team is on the break. And it's Salah.
โมซาร่าเล่นมาเวียแล้วยกขึ้นหน้ามาอีกิติเก้จะยิงตรงนี้สุดท้ายคุกคิกไปมา บอล
Truffert.
สวนของบอลมัด
Senesi.
บุก
Brooks.
เซเนซี่ บอมยาวมา สุดท้ายหลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล
For a throw. The Cherries making another change here. Well, he's worked so hard for his side.
Uh, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit, so it's no surprise.
Kerkez. And here's Gakpo.
บริกักโป
Gakpo.
กักโปย้อนคืนกลับมามีรอสเคอร์เกส เคอร์เกสย้อนมาอีกิเตเก้ได้ควิดตรงนี้โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วได้รุ้นแฮตทริกเลยครับฮูโก้อีกิติเก้ครับ นี่แหละครับความหวังใหม่ของลิเวอร์พูลครับ โอ้ประสานงานกันระหว่างมิรอสเคอร์เกสครับ ขึ้นโขกคนเดียวเหน่งๆแบบนี้ก็ไหลเลยครับ
Look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do in any header, and if you get it slightly wrong, you will struggle, but that was beautifully done.
นี่ครับมีรอสเคอร์เกสครับ เปิดยัดมาแล้ว <laughs> อีกิติเก้ขึ้นโขกเหน่งๆครับ ต้องชมตั้งแต่คนเปิดแล้วครับอย่างแม่นครับแล้วดูคนขึ้นครับมาคนเดียวไม่มีใครประกบแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
Bournemouth making consecutive changes here. Things looking so easy, almost too easy here. Senesi. Tavernier.
ทเวเนียให้มาตรงกลาง
Now it's Kluivert.
ไคเวิร์ดแทง ออกขวามาสมิธ
Played out to the right.
สมิธ จะหนีเคอร์เกสไม่ได้
That's nice.
ฝากเข้าได้มาไคเวิร์ดวนขึ้นกันมาสกอต
Scott. And here's Evanilson.
เล่นมาที่อีวานเนลสัน อีวานเนลสันซัดตรงนี้ติดบล็อก แล้วโซบอสไลน์ฝากมาที่กักโป
Gakpo could move up a gear here.
กักโป พาเลี้ยงมาเองครับแล้วแทงให้อีกิติเก้วิ่งแข่งอีกิติเก้ถึงถึงแล้ววนซัดตรงนี้โอ้โหสาม
Ekitike.
ขอไปครับห้าศูนย์ครับยิงคนเดียวสามประตูครับฮูโกอีกิติเก้แฮตทริกฮีโร่เลยครับ
Ruthless as it
เปิดตัวอย่างแจมครับ โอ้โหไม่คมไม่รู้จะว่ายังไงครับยิงลูกแบบนี้ครับ
Is there.
นี่ครับกักโปครับดึงจังหวะรอจนอีกิติเก้
What a display.
วิ่งเข้าเหลี่ยมครับแล้วกดด้วยขวาเลยครับ โอ้โหเนี่ยครับ จังหวะฉีกหนีแนวรับครับสปีดต้นดีมากครับอีกิติเก้แต่งหนึ่งจังหวะก่อนที่จะง้างเท้าซัดเต็มข้อครับ ห้าประตูต่อศูนย์ครับ
There's going to be another change here.
โอ้แล้ว เป็นแฮตทริกของ
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off.
ฮูโกอีกิติเก้ครับ
His energy levels began to, to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Liverpool totally rampant here.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
เซเนซี่ เล่นมาที่สกอต
I'm not sure they can gather themselves.
Looking cross-field, changing the point of attack.
เปิด เปลี่ยนแกนมาครับทางด้านกาบซ้ายสุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มลิเวอร์พูล
Fourth official showing that there will be three minutes of added time.
โซบอสได เชื่อมมาที่ วี เอส ให้มา อีกิติเก้แต่งแต่งหาเหลี่ยมแล้วซัดอีกแล้วเป็นตัววิกรอบนี้ไม่พลาดครับ
Oh, almost a six.
ผู้ได้ใจจริงๆครับทางด้านอีกิติเก้ครับยิงได้ยิงต่อเนื่องแล้วแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับทำได้ครับถล่มเอาชนะบอร์นมัธไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์จากแฮตทริกฮีโร่ของฮูโกอีกิติเก้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Provided the groundwork
และก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผม
exploit the obvious central weakness.
มีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอ
So many thanks to Jim Beglin.
ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุน
That's all we have time for.
แล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับ ผม
Good evening to you.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ